ดีครับบีกันพะเยาครับกระบอกที่สองนะครับก็คือรุ่นเดียวกันนะฮะก็เป็นของโบก็เป็นลูกโม่รุ่นใหม่ล่าสุดนี่เป็นสีเงินออกทองทองนะครับสวยงามมากนะก็ไม่อธิบายไปแล้วเนาะรุ่นรุ่นแรกนะก็เหมือนกันฮะก็แกะกล่องเลยเนาะ ก็คล้ายๆกันผมก็ทำไปเลยนะฮะ คือก็ ยอมรับว่าเวลาก็ไม่ค่อยมีมากนะครับ นี่ก็คู่มือเหมือนกันนะครับผมอ่าให้ดูครับครับเนาะสวยงามกดไปเลยฮะก็อธิบายหมดนะครับการใส่แก๊สอะไรนะฮะการประกอบประกอบละเอียดมากทุกชิ้นทุกตำแหน่งนะฮะก็น่าน่าซื้อสะสมไหมครับก็โอเคนะครับรุ่นนี้ก็เหมือนกันเลยอันนี้ก็ขันที่ปั๊มฮอปข้างในลำกล้องได้นะครับ ครับนี่ฮะก็อย่างนี้ฮะ ออกมาเนาะที่เราปรับฮอปข้างในลำกล้องนะฮะ ก็เหมือนกันเลยนะฮะอธิบายให้คร่าวนะครับ ก็เดี๋ยวใส่แก๊สอะไรไปก็น้ำหนักเดี๋ยวผมชั่งเลยครับ เออลูกกระสุนไม่เป็นไรไม่ออกก็ได้ นะ น้ำหนักทั้งตัวโอเคพันกว่าแหละครับน้ำหนัก ครับพันกับสามสิบห้านะครับถือว่าหนักนะครับเออให้หนักกว่าเมื่อกี้เออมันอยู่ที่สีเลยครับผมก็ยังงงๆก็นี่ครับแก๊สก็ใส่ตรงนี้เลยนะ
หนักกว่าเมื่อกี้ของพี่เอก
ครับนะแก๊สก็มีที่ใส่เลยจะง่ายมากนะฮะตัวนี้ก็ไม่แรงมากสามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยก็ถือว่าแรงนะสำหรับถ้าผมว่าบีบีกันนะ แต่เขาทำมา แล้วก็ไว้ใช้เผื่อในสนามได้นะครับคือ แล้วสวยงามเท่ด้วยแล้วก็ยิงแม่นเลยนะฮะที่ผมยิงก็ รู้สึกจะแม่นดีโดนเป้าเลย เป้าที่ไอ เป็นกระป๋องเนาะจริงถ้าถ้าฮอปไม่ดีมันจะไม่ถูกเลยนะครับผมบอกแค่นี้ ครับก็ตรงๆนะครับ โอเคนะครับ อ่าครับ แต่ก็ไม่อยากแรงมากครับ ถึงมากนี่มันหักได้มันรู้สึกมันจะบอบบางมากนะผมว่าแค่ที่ผมขันนี่ก็อยู่นะครับ คือมันมันแต่มันหักก็เสียดายเนาะเป็นพลาสติกนะแต่เป็นลายไม้สวยงามมากนะโอเคนะครับใส่ลูกนะครับไม่พูดอะไรมากละตอนนี้ เพราะว่าเรารู้รู้รู้แก้วละ ว่ามันจะเล่นยังไง สวยงามยังไง ลำกล้องอยู่ข้างล่างแหม แต่แม่นมากแหม น่าสะสมครับแต่ละรุ่นนี้ก็ห้าพันหนึ่งเองนะครับผมพร้อมส่งห่างกันไปสามร้อยบาทมั้ง ก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบสีไหนนะฮะ ออกสีทองทองผมว่าก็สวยอยู่ เมืองนอกก็เขานิยมกันนะเป็นโม่เหลี่ยมด้วยนะเนี่ย เป็นเพราะว่าเป็นงานศิลปะนะฮะที่การนี้ สุดยอดเลยครับ อืมน่าโอเคนะครับ ไปยิงเราทดสอบนี่ผมไปความแรงก็น่าจะพอๆกันนะฮะ ข้างล่างนะครับผม นะครับฮะแรงนะฮะสามร้อยแปดสิบสี่นะฮะเกือบสี่ร้อย ไม่ธรรมดานะผม ผมว่าไม่ธรรมดา นะครับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด โอเคนะฮะผมก็ยิงไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ นะครับสามร้อยหกสิบเอ็ด สามร้อยหกสิบหกโหแรงขึ้นฮะสามร้อยห้าสิบเก้า สามร้อยห้าสามสามสี่สามโอเคนะฮะ นะครับ เดี๋ยวก็ยิงเป้าเลย ครับ แล้วก็อยากให้ทำให้เห็นแบบทุกขั้นตอนเนาะ ลูกกระสุนนี่เออปลอกนี่ซื้อเพิ่มได้นะครับผม ไม่แพงนะครับห้าร้อยสิบซื้อเพิ่มเลยครับเอาเท่าไหร่ก็ได้ พร้อม loader ด้วยนะฮะ นี่เราก็มีจำหน่ายพร้อม ขายขายเสริมนะฮะ ก็ มันก็จะเตรียมพร้อมได้เยอะหน่อย <laughs> แต่ก็คลาสสิกครับน้องโมไม่ได้อะไรต้องยิงมากมายขนาดนั้น ค่อยยิงไปเรื่อยๆ แบบฝึกสมาธิเล่นแบบสนุกสนุกนะครับโอเคนะครับอ่า แล้วก็เอาเป้าเปลี่ยนครับเมื่อกี้เดี๋ยวลองดูนะครับเอามาให้ดูใกล้ๆไม่หรือเปล่า โอ้ หายไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้ทำไม โอ้โห สายตาต่ำ มัน <laughs> ลงล่างหมดครับโอ้โหสายตาผมโอ้โหดูไม่ติดเลยโอเคไม่เป็นไร มันก็มีผิดพลาดกันบ้างโอเคนะฮะลุยนะครับ เชิญนะครับผม สวยงามฮะดูดูกันฮะสวยงาม สีทอง นี่เป็นร่องลึกเออไม่ใช่ร่องลึก อ๋อเป็นแบบสกรีนเนาะไม่ใช่ร่อง ฮะแต่ก็สวยนะฮะมีที่รางใส่ด้วยข้างล่าง โอเคครับสวยงามมากเป็นน่าสะสมมากกว่าฮะยิงหรือว่ายิงสนามก็ได้ฮะ หรือว่าผมเล็งคงจะสะบัดให้เหมือนนึงก็ มันต้องนิ่มๆ นะฮะ ผมไปดูด้วยด้วยกันแม่นหรือเปล่า คือเราก็ลองแบบ คือยอมรับสั่นด้วยอะไรแบบนี้เลยแต่ไม่รู้ว่าแม่นหรือเปล่านะวันนี้ อันหนึ่งกันกลาง ผมว่าแม่นนะครับคือที่ ที่ต้อง ต้องค่อยๆยิงนะครับมีสมาธิหน่อย คือเราก็รีบหน่อยได้แบบขายของอีกลูกค้ามาซื้อกีตาร์ คือเราทำกิจการหลายอย่างนะฮะ ก็พร้อมบริการลูกค้าทุกท่านฮะ ก็เลยต้องไม่ใช่ต้องโหต้องใจเย็นไม่ได้ ไม่มีเวลาขนาดนั้น แล้วก็ แล้วก็ทำก็อย่างว่านะให้มันทำได้รีวิวของสินค้ามาใหม่ก็อยากรีวิวไวๆฮะคืออยากให้ลูกค้าได้เห็นว่าน่าซื้อไหมรุ่นนี้ต้องดูว่าเออราคาด้วยทุกอย่างถ้าน่าซื้อเราก็เนี่ยการเล่นการใช้งานก็ง่ายๆฮะไม่มีอะไรโอ้โห นะครับ หน้ากากนะตัวกระเด้งฮะ แต่แม่นนะครับเห็นไหมเป้ากลางเลยเมื่อกี้ผมเล็ง แต่มันต้องค่อยๆเล็ง ถ้าอย่างเงี้ยมันจะโดนเลยฮะไม่แม่น นะฮะโดนเลย ครับ เป็นเหล็ก อืม เอาสองเบียร์นี่แน่ไม่ได้ขึ้นโอ้โหหมดแล้วครับโอเค <laughs> ก็สนุกดีนะครับก็ถือว่าอัปเดตอัปเดตรุ่นรุ่นสินค้าใหม่นะฮะแล้วก็ห้าพันหนึ่งนะครับพร้อมส่งนะครับไม่แพงนะครับผมก็ช่วยติดตามช่วยแชร์นะครับสนใจรุ่นนี้ก็ทักมานะครับบ๊ายบายครับผม